สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเนมจากสวนลุงเลิศนะครับ วันนี้ก็ มีงาน ปรับปรุงแปลงนะครับ ปรับปรุงสวนเดี๋ยวผมจะพามาดูเนาะสวนเนี่ยที่เข้ามาแก้ไขปรับปรุงเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ที่แรกก็ว่าจะไม่ถ่ายวิดีโอให้ดูหรอกแต่ว่ามันก็มีหลาย ๆ อย่างที่อยากจะ สื่อสารกับท่านผู้ชมนะครับ อยากจะนำเสนอว่าเผื่อท่านผู้ชมเนี่ยเจอปัญหาแบบนี้อยู่เนาะก็อาจจะเอาไปแก้ไขที่สวนของตัวเองนะครับ แปลงนี้ในเนื้อที่ไร่ประมาณ1ไร่นะครับ ประมาณ1ไร่จะได้ทุเรียน100ต้นนะปลูกโหดมากนะครับ100ต้นปลูกถี่ยิบเลยนะครับไปเดี๋ยวพาไปดูกัน ระบบน้ำแปลงนี้ก็จะใช้เป็นแท้งน้ำนะครับ ก็ใช้ submerse ดูดน้ำขึ้นไปไว้บนแท้งแล้วก็ปล่อยเลยนะครับปล่อยลงมา ดันผ่านหัวสปริงเกอร์นะครับ นี่เดี๋ยวผมจะแพนกล้องให้ดูนะ นี่ลุงเลิศก็กำลังแต่งกิ่งอยู่นะครับ แต่ว่าไม่ได้แต่งออกเยอะนะ เพราะว่าลมมันแรงนะแต่งออกธรรมดา สภาพต้นเนี่ยก็คือ ด้วยความเป็นดินที่มันเป็นดินก้นบ่อที่เอามาถมที่แล้วก็มาปลูกนะครับ มันก็เลยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ทำกำแพงล้อมรอบไว้ รอบสวนเลยนะครับ โอ้สวยมากกำแพงนะครับ มาดูสภาพต้นกัน ปัญหาหลักๆที่เจอเลย หนึ่งเรื่องของหนอน นะครับหนอน ที่เขาเจาะในลำต้น เนี่ย แบบเนี้ยนะครับ คือเราเปิดแผลออกอย่างเงี้ยเพื่อหาตัวหนอนมันก็ไม่ได้ทำให้ ทุเรียนมี ผลเสียอะไรมากมายหรอกนะครับ แต่ถามว่า เราไม่เอาตัวหนอนออกอะ่ะ มีปัญหามันหั่นรอบต้นเนี่ยทุเรียนอาจตายได้นะครับ หรือ คนไหนสวนไหนไม่อยากหั่นก็ เจาะเปิด ปากรูนะครับ แล้วก็เอาไม้เคาะดูมันดังกลวงๆมาถึงไหนก็เชนได้นะครับ ที่ฉีดกำจัดมดกำจัดปลวกนะฉีดเข้าไปเลยนะครับ แต่ผมเนี่ยจะเปิดแผลออกแบบนี้แล้วก็เอายากันเชื้อรามาทา ทับอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวเรา มาดูตัวนี้กัน เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะ มีตัวไหม ผมว่าไม่น่าเหลือนะเนี่ย นี่เห็นตัวไหมครับนี่ ตัวนอน นี่ยังดียังตัวเล็กนะครับ นานๆไปตัวใหญ่กว่านี้นะครับ นี่อันตราย เนี่ยค่ะก็อย่างเช่นต้นนี้นะครับคือทรงเนี่ย มันยอดมันเป็นแบบเนี้ย นะครับนี่เห็นไหม นี่ยอดมันเป็นแบบเนี้ย ไม่รู้กิ่งไหนเป็นกิ่งไหนนะครับ ทรงไม่ได้เนี่ยแล้วก็ต้องตัดทิ้ง เนี่ยครับเห็นไหม <laughs> ยอดมัน เนี่ย ผมก็เลยตัดสินใจที่จะเอายอดทิ้งเลย นะครับนี่ตัดออกจากต้นนี้แหละเนี่ยก็ทิ้งไป ก็มาเอายอดนี้เลี้ยงแทน นะครับนี่เหลือยอดนี้ไว้แทนเพราะว่ามันดูดีกว่าเพื่อน ก็ปล่อยให้เขาขึ้นเป็นลำต้นใหม่ แต่ก็ไม่รู้จะสู้กับแรงลมได้ไหมนะครับเพราะว่า ลมหนาวปะทะมาใบอีกซีกหนึ่งเนี่ยเริ่มหายไปแล้วนะครับ ก็ต้องดันน้ำเยอะๆ แปลงเนี้ยที่ต้องแก้ไขอ่ะ ก็มีในเรื่องของการจัดทรงใหม่ จัดทรงของกิ่งใหม่นะครับก็มีต้นที่สวยอยู่นี่บาง ต้นก็สวยอยู่ จัดทรงกิ่งใหม่ต้นที่มันไม่สวย นะครับแล้วก็จะมีโครงการที่จะเอาสแลมดำ คุม ฝั่งนู้นนะครับทางทิศเหนือเพื่อไม่ให้ลมมันตีใบในช่วงที่เราต้องการที่จะ ดึงใบอ่อนใหม่นะครับ ไอ้เรื่องดึงใบดึงไม่ยากนะครับดึงไม่ยากดึงยอดอ่อนดึงอะไรใหม่ไม่ยากแล้วว่า เทคปุ๋ยไนโตรเจนเยอะๆปุ๋ยยูเรียแล้วก็ฉีดทางใบพวก ธาตุรวมนะครับก็จะดึงใบออกมาดึงไม่ยากครับใบแต่การเก็บใบเนี่ยเก็บยาก อย่างเช่นต้นนี้เห็นไหม เนี่ยทรงมันอย่างเงี้ยยอดมันมีอย่างเงี้ย นะครับไม่รู้เราจะเอากิ่งไหนยังไงดี เราก็เลย ตัดสินใจตัดยอดทิ้งไปแล้วก็ นี่เอายอดใหม่ตัวนี้ขึ้นเลี้ยงแทนนะครับตั้งตรงขึ้นมา ก็อย่างเช่นอีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นต้นคู่ นะครับต้นคู่ก็ไม่ได้มีการแต่งกิ่งมาตั้งแต่เล็ก ปลูกชิดกันแล้วก็ไม่ได้แต่งกิ่งตั้งแต่เล็ก บวกกับเอา อะไรมาทา รูหนอนไว้นะครับเนี่ยปูนขาวเนี่ยปูนเคี้ยวหมากเนี่ยเอามาทาอุดรูหนอนไว้คิดว่าหนอนมันจะตายจริงๆมันไม่ตายนะ เรามาอุดรูหนอนไว้มันก็ไปเรื่อยไปเรื่อยเนี่ยอย่างเช่นต้นเนี้ย แต่ว่าเปิดแผลออกแล้วก็เอายาเชื้อราแมนโคเซปทาไว้ นะ นี่ก็ต้องมีตรงนี้อีกเนี่ย ไม่รู้อะไรนะครับ นี่เห็นไหมฟังเสียงเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลย ผมคิดว่าน่าจะ เป็น รอยของหนอน เจาะที่ต้น นี่ผมอยากให้เห็นการทำงานจริงๆนะผมก็เลย เอาถ่ายมือเดียวเลยไม่ต้องตั้งกล้องให้ดูเลยนี่เห็นไหมครับนี่ นะเห็นไหมรอยหนอนจริงๆด้วยนะครับเราต้องเปิดหาตัวให้เจออ่ะ นี่ เราต้องรู้ว่ามันไปถึงไหน ซึ่งนี่เจอตัวแล้วเห็นไหมครับนี่ เนี่ยถ้าเกิดเราปล่อยไว้มันก็จะหั่นรอบต้นแล้วท่อน้ำเลี้ยงเนี่ยเปลือกข้างนอกเนี่ยที่ไม่ใช่แก่นเนี่ย ก็โดนมันเลาะ กินแทะหมดเลยนะครับ เนี่ย รอยสีดำๆนี่คือรอยมันผ่านมานะครับสีดำๆเยอะๆเนี่ยคือมันเคยอยู่มาก่อน เนี่ย เป็นขี้ไม้อย่างเงี้ย แล้วก็ขยับเลื่อนมาข้างหน้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆสีใสๆ นะครับเริ่มสีใสขึ้นมานั่นคือรอยที่มันเพิ่งเจาะใหม่ๆเปิดไปตัวเนี้ยมีตัวแน่นอน 100% ยังไงก็มีเนี่ยครับเห็นไหม เนี่ยผมจะเปิดให้ดู นี่ เนี่ยครับนี่ตัวมัน นี่แหละครับอันตรายก็ เรียบร้อยนะครับฆ่ามันเลย เสร็จนะครับจบ ดูก็มีต้นที่ รากเน่าก็มีนะครับ รากเน่าโคนเน่าก็มีระบบรากพังเสียหาย เนี่ยอย่างต้นเนี้ย ก็ อาการอย่างนี้ผมบอกเลยว่าฟื้นยากและด้วยสภาพอากาศที่อยู่ใน หน้าหนาวลมแรงๆแบบนี้ฟื้นยากนะ ก็ต้องลองกันนะครับ ก็ต้องลองกัน ต้นเล็กๆอย่างนี้ก็เกิดอาการขาดน้ำ ซันเบิร์นนะครับนี่ใบเหลืองแดดแบบนี้น้ำไม่พอ นะครับน้ำไม่พอเป็นแบบนี้ อีกหน่อยๆก็จะไหม้ใบก็จะไหม้กลางใบ นี่จากใบเหลืองๆแบบนี้นะครับ นานๆไปก็จะไหม้กลางใบ เป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ นี่ใบเริ่มเหลืองเนี่ย เริ่มเหลืองแล้ว ก็ต้องดันน้ำอัดน้ำเยอะๆหาอะไรมาคุมโคน ตัวอะไรพ่อ เดี๋ยวเดินไปดูกันลุงเลือดนี่เห็นไหม ไม่ ไปดูหน่อย แปลงนี้ผมถือว่าเป็นการบูรณะที่ค่อนข้างที่จะยากเพราะว่ามันดินมันไม่เหมาะ โอ้ นี่ อันนี้คือตัวที่มัน ไข่ไว้ไอ้ตัวที่เราเจาะหาหนอนมันนะเนี่ยแหละตัวนี้แหละ นะครับหั่นยอดนะครับหั่นยอดให้ตัดยอดให้เราอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องการ เฮลิคอปเตอร์นะครับชื่อมันบินว่อนทั้งสวน หลายต้นเลยนะครับ หลายต้น แล้วก็สภาพดินนะมันไม่โอเคเท่าไหร่อ่ะนะครับ ดินมันเป็นดินเหนียว ดินเหนียวเป็นหิน อย่างต้นเนี้ยเห็นไหม กิ่งเพียบเลย ไม่ได้มีการแต่งกิ่ง ไม่รู้เราจะจัดทรงยังไง เห็นไหมครับ อย่างกลุ่มนี้ก็สามต้น สามต้นเนี่ยก็ตายไปต้นหนึ่งแล้วนี่ ต้นนี้ก็จะล่อแร่ ต้นนี้มาปลูกใหม่ เห็นไหมครับ อาการก็จะวนเวียนอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเราไม่มีการแบบปรับปรุงดินให้ดีนะ ต้องทำดินใหม่หมดเลย ทำดินใหม่ทั้งแปลง เอาอินทรีย์วัตถุเข้ามาใส่ สังเกตดูแต่ละต้นนับยอด ไม่เหลือทรงเป็นทุเรียน เหลือแต่ข้างบนสี่ห้าต้น อ๋อ ประมาณนี้นะครับ แปลงนี้ โอเคครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องไปเคลียร์ตัวหนอนที่อยู่ในต้นอีกเยอะเลยนะครับ มีแทบทุกต้น ทุกต้นเลยนะครับ ทุกต้นเลย ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า เดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆนะ แปลงนี้เผื่อใครที่จะมีปัญหาแบบนี้อยู่อะนะครับ มีปัญหาแบบแปลงนี้ เดี๋ยวผมจะสรุปให้อีกวิดีโอนึง เดี๋ยวกลับไปสวนเรานะครับ นั่งสรุปกันดีๆ อยู่เนี่ยมันร้อนนะครับ ไม่มีพื้นที่ให้นั่งคุยกัน เดี๋ยวผมจะสรุปให้นะว่าแปลงเนี้ยมันมีปัญหาจากอะไร แก้ไขยังไง เผื่อหลายๆสวนเจอแบบนี้อยู่นะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ เจอกันวิดีโอหน้าครับผม